ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอโอกาสแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งตามอัธยาศัยเนาะ นี่ก็ ตรงกับวันพุธที่ห้า พฤศจิกายน ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็เดือน สิบเอ็ด ของปีแล้ว ยังไม่ กี่เดือนแล้วก็จบปีไป ปีหนึ่งก็ผ่านไปไว แต่ฤดูกาลมันก็ ก็มีเรื่องให้เรียนรู้นะ เฉพาะตัวนะ แต่ละวันก็เฉพาะวันเนี่ย ยิ่งช่วงนี้ก็เริ่มหนาวนะ นะ ก่อนจะหนาวมีฝนมานะ พายุมาสักช่วงหนึ่ง หยุดไปนานนึกว่าฝนหยุดไปแล้วเนี่ย ก็กลับมาตกอยู่ แล้วก็เริ่มเย็นเนี่ย นี่ก็ บรรยากาศปลายปี ยิ่งปลายปีเนี่ย ใคร มาเข้าคอร์สเนี่ย ก็เหมาะอยู่ มันจะไม่ร้อนมากเนี่ย คนใหม่เนี่ยมาเนี่ยดี ไป ปฏิบัติหน้าร้อนเนี่ย ดิ่งพอดี ถ้ายังตั้งหลักไม่ค่อยได้กันใจนี่ จะรู้สึกเริ่มได้ยาก แต่ก็ทำไว้ก่อนนะ มันก็ดีทุกช่วงนะโยมนะ คือเหตุปัจจัยแต่ละวันมันไม่เหมือนกันหรอก ถ้ายอมรับได้เนี่ย ก็มีแค่ของเปลี่ยนแปลง ในทุกๆเรื่อง จะให้อะไรมันเป็นไปดังใจตลอดเนี่ย เออ ไม่ได้ ก็เลย คอยย้ำไปว่ามันก็จริงตามนั้น แต่เจออะไรไม่เป็นดังใจก็สอนใจไปอีกว่าเออก็ถูกของมันก็เป็นตามนั้น ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามใจเรานี่ นี่ก็ ค่อยทำนะ นี่ก็ กลับมาตรงวันพระนะ นี่ก็เป็น เรื่องที่ดีนะ ใน ประจำวันพระก็จะสมาทานรักษาศีล นะ ศีลอุโบสถก็ดีนะ หรือท่านไหน ยังเรียกว่าไม่สะดวกนะ กิจธุระยังมาก ก็ศีลห้าก็ยืนพื้นนะ ก็ไม่ได้กระทบ การใช้ชีวิตมากนะ แต่ก็ เพื่อเป็นเครื่องพยุงจิตใจไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่มีศีลเนี่ย เรียกว่าโทษภัยมันเกิดได้ง่าย เนี่ยพร้อมจะผิดได้ตลอดนะ ถ้ามันไม่มีศีลนะ ถึงแม้จะมีก็ตามนะ มีก็ตามก็ต้องสำรวมระวังอยู่ ให้ดู สังเกตวิถีชีวิต ใกล้ๆตัวไปก่อนนะ คือเรื่องการเรียนรู้ธรรมะเนี่ย เราเรียนได้จากเรื่องใกล้ตัวตลอด นะเห็นทำอะไรแล้วมีโทษมีภัยกับตัวเองเนี่ย ก็สังเกตได้เลยนะ มันเริ่มจากใจที่ ยังไม่ได้มีศีลรักษาไว้ นะคนไหนเรียกว่าอยู่กับศีลได้ดี ปฏิบัติได้ดีเนี่ย คือสำคัญอย่างหนึ่งคือจิตจะสงบได้ง่าย ใจจะสบาย อยู่ไหนก็ไม่เดือดร้อนเนี่ย ไม่หวาดระแวง มันจะต่างกับเนี่ยสิ่งมีชีวิต เล็กๆเนี่ยแถวนี้เนี่ยเดิน ไปไหนมาไหนเนี่ยหมาแมวนะธรรมดานะ นะภูมิของทุคติเนี่ย ไปไหนก็หวาดสะดุ้งนะกลัวกลัวอยู่ตลอด เดินไปเหยียบกิ่งไม้ซะหน่อยเนี่ยมันก็สะดุ้งแหละ แมวแมว มันเป็นแบบนั้นนะธรรมชาติของทุคตินะ แต่สัตว์เดรัจฉานจริงก็ทุกข์มากนะทุกข์มากแล้วออกไม่ได้ด้วย จึงนำ เรื่องมาเล่าได้ก็หลายเรื่องนะสังเกตสัตว์ได้หลายเรื่อง ในช่วงนี้เป็นฤดูนี่เขาเลี้ยงเป็ดกัน นะเป็ดก็จะอยู่ตามท้องนานะเป็ด ใคร ไม่เคยเห็นไม่รู้รูปมันมีไหมใน Google นะพวกนี้ ก็เลี้ยงเป็ดเนี่ยก็จะเลี้ยงเป็นฝูงเลยนะฝูงใหญ่ ก็จะต้อนมาอยู่ตามที่นา นะกินในว่าต้นข้าวที่เกี่ยวไปแล้วบ้าง นะแล้วก็ ย้ายนะย้ายไปตามจุด จุดไหนเนี่ยเรียกว่าทำนาเยอะเนี่ยเขาก็เวียนจุดกันได้ นะใช้ที่นึงเสร็จก็เวียนไปจุดหนึ่งเรียกว่าไม่ต้องย้าย ข้ามพื้นที่ไกลๆบ่อยๆเนี่ยถ้าลงที่เดียวเนี่ยก็ อยู่ได้นานนะ เนี่ยมันก็จะมีเป็ดอยู่นะแถวเดินบิณฑบาตผ่านก็จะเจอเป็ด จริงเรื่อง ธรรมะมันก็อยู่ชีวิตประจำวันนะ ใครเรียกว่าคอยสังเกตหน่อยจะได้ข้อคิดก็เยอะนะก็นำเรื่องเป็ดมาเล่าให้ฟัง แต่เป็ด มันก็ยังเป็นเป็ดเล็กๆอยู่นะตัวนี้ นะรุ่นนี้นะ ตัวยังไม่ใหญ่ อยู่กันเนี่ยมากนะถ้า ที่มีพระท่านไปถามว่ากี่ตัวเนี่ย ทั้งฝูงเนี่ยห้าหมื่นเนี่ย ห้าหมื่นตัวนะเรียกว่าทั้งล็อตเลยนะแต่ว่าก็ก็แบ่งมาอยู่ ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มๆแล้วกันเนี่ยถ้ากลุ่มนี้เขาบอกว่า สองหมื่นห้าพัน นะถ้าใคร เดินออกไปทางถนนเนี่ยติดยุพุทธเนี่ยเดินไปทางหมู่หก ไปบิณฑบาตแต่ไปบินทางหมู่หกต้องข้ามถนนไป มันก็จะผ่านนะจุดที่เขาเลี้ยงเป็ดกัน เป็ดเนี่ย ธรรมชาติมันก็ สิ่งที่มันจะเจอในทุกๆวันนะ ก็จะมีคนเลี้ยง คนเลี้ยงก็จะคอยต้อนไป เขาก็จะส่งเสียงนะ เสียงดังๆนะ เหมือนตามสัญ สัญญาณนะ ให้มันรู้ว่ามันจะเดินไปไหน หรือตอนที่มันจะออกเนี่ย นอกทางแล้ว เขาจะส่งเสียงนะต้อนมา เหมือนตะโกน ในเวลาเลี้ยงทีก็จะรายใช้กันหลายคนนะ เพราะว่าปล่อยเป็ดไปทีเนี่ยกินพื้นที่เยอะ นะวันบางทีเห็นกันเนี่ย ห้าหกคนได้เนี่ย อยู่ที่แต่ละวัน บางวันผ่านมาเนี่ยจะสามคน เนี่ยฝนตกไงก็ต้องไปเลี้ยง ต้องไปต้อนอยู่ นะกินพื้นที่ใหญ่นะ แต่ธรรมชาติเป็ด ก็คือต้องนึกดูว่าเวลาเราเจอเรื่องอะไรซ้ำๆนะจิตมันซึมซับนะ นะคือ เป็ดมันเดินไปไหนมาไหนเนี่ย มีคนเดินมาปุ๊บ คนก็จะส่งเสียง เป็ดมันก็จะจำ มันก็จะเดินหนี นะอาตมาสังเกตเวลาเดินไปเนี่ย ไม่ได้ไปเข้าใกล้อะไรก็เดินถนนผ่านไปเนี่ย เห็นคนมาก็จะเดินหนีนะ จะเดินต้อนไปทาง ทางตรงข้ามที่คนเดินมา นี่มันพฤติกรรมนะ คือ ทุกข์ไหมก็ทุกข์แหละ เห็นบางตัวมันตัวเล็กๆนะเป็ดมันก็ตัวเล็กๆ ตัวเล็กคืออะไรมันป่วย บางทีมันเดินไปปุ๊บ มัน ตัวไหนไม่ไหวมันก็ร่วงไปเลยเนี่ย ฟุบไปเลยนะ นี่คือ นะ เรื่องราวความทุกข์ใน วัฏสงสารเนี่ยเป็นอย่างนี้ ตัวไหนมันร่วงไปเลยนะ มันก็ไม่น่าจะรอดนะ เพื่อนมันก็เดินไป เหยียบบ้างอะไรบ้าง นี่ก็สัตว์โลก เป็นอย่างนี้นะ ไอ้ ไอ้น่าแปลกคือ บางตัว มันหลุดนะ มันหลงฝูงออกมาด้วย คือ ถ้าคนเลี้ยงเขาก็จะตีเป็นคอกไว้เนี่ย เหมือนเอาตาข่ายมาตีไว้เป็นสี่เหลี่ยมนะ ตรงที่นา ก็จะต้อนเป็ดเข้าไปในเล้าเนี่ย แต่ไอ้ตัวที่มันหลุดมาเนี่ยมันก็มี แต่ ไอเนี่ยน่ากลัวกว่านะ นี่คือ เนี่ยวัฏสงสารมันเป็นแบบนี้ ทิฏฐิเรื่องอะไรต่างๆ มันเป็นอย่างนี้ มันน่ากลัวอย่างนี้ ต่อให้หลุดมาจากคอกนะ ก็ไปไหนไม่ได้ จะเจอเนี่ย ตั้งแต่ สามสี่ วันที่แล้วเนี่ย หลุดมาข้างนอกเนี่ย เดินมาก็เจอมันเดินกันอยู่เพื่อนอยู่ สองสาม ตัวเนี่ย มีน่าจะประมาณ สองสาม ตัวนี่แหละนะ หลุดมาข้างนอก หลุดมาแต่ไปไหนไม่ได้ น่าจะอยู่เลยว่า อยู่ในคอกมาแต่เด็กเนี่ย ออกไปข้างนอกก็น่าจะตายก็เลยไม่ไปไหนเนี่ย แต่มันหลุดมาแล้วนะ เดินมาก็ ไม่ใกล้นะ และไม่ใกล้ก็ไม่ไกลนะ หลุดมาแล้วแต่เนี่ย คือจะหนีไปมันก็หนีได้ แต่มันหนี มันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันต้องหนีนะ นี่มันเป็นเรื่องน่าแปลกนะ สำหรับมุมมองคนนะ มันเป็นเรื่องน่าแปลก คืออยู่ในนั้นมันไม่น่าสบายนะ แต่ออกมามันก็มาออกไม่ได้ น่าจะทุกข์ไว้ นะพอออกมาก็ ไม่แน่ไม่นอนนะชีวิตออกมาไม่รู้จะเจออะไร ถ้าไปเจอสัตว์ร้ายกว่าเนี่ยก็ตายอยู่ดี แต่บางทีเนี่ยคิดง่ายๆอยู่อย่างเงี้ย รอดมาตั้งแต่เล็ก เนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่าเนี่ยแต่ก็ต้องทุกข์อยู่ดีเนี่ยนี่เขาไม่เห็นปลายทาง นี่ก็ สะท้อนอย่างหนึ่งคือก็ไม่ต่างจาก ทุกภพภูมินะ อยู่ ภายใต้อำนาจความไม่รู้เนี่ย แต่ไม่รู้อริยสัจแต่ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยไม่รู้อริยสัจเนี่ย มันก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละแม้บางเรื่องนะจะรู้ว่าน่ากลัวแต่เนี่ย มันเป็นเครื่องหน่วงจิตไว้เนี่ยไม่ให้รู้สึกว่าต้องก้าวออกมาเนี่ย เพราะเวลาจะก้าวออกมาทีหนึ่งนะ จะทำอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่คุ้นเนี่ย จะเรื่องการให้ทานก็ดีเนี่ยใครไม่คุ้นกับให้ทานเนี่ยออกมายากอยู่ แต่ใครให้ได้แล้วเออใจสบายจะให้ได้ซ้ำๆจะทำทานได้เรื่อยๆอย่างนี้เรื่อง ศีลเองก็ตามนะ ใครไม่ทำก็รู้สึกว่าเรื่องการรักษาศีลเนี่ยมันเรื่องยาก แต่ใครทำแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันยากตรงก้าวแรกนะ เออตอนมันจะเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยฮึบ ไปซะหน่อยนึงนะ ฮึบไปให้มากเลยแล้วพอมาตั้งตัวได้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นปกติไปเนี่ยความปกติก็อยู่กับการปฏิบัติอยู่กับการรักษาศีลการภาวนา แรกๆนี่ยากทุกเรื่องนะ นะคือใคร คิดจะออกเนี่ย จะออกไปจากทุกข์ก็ตามแล้วออกจากอะไรต่างๆเนี่ยที่มันไม่ใช่วิถีชีวิตเดิมๆเนี่ยยากตลอด ซึ่งกระบวนการความยากไม่ใช่ว่าเป็นการเริ่มทำนะ เริ่มทำแล้วก็ยากส่วนหนึ่งแต่ไอ้คิดจะออกเนี่ยก็ยากอยู่แล้วนะ เนี่ยบางทีมีก็เปรียบไว้เหมือนประตูคุกเนี่ย ติดอยู่ในคุกนะติดอยู่ในความทุกข์ติดอยู่ในคุกนี่แหละ แต่ประตูคุกมันเปิดอยู่ตลอดนะ มันไม่ได้ล็อกไว้ แค่ในคุกมันสบายหน่อยเนี่ย มีทุกอย่างที่เราอยากได้เนี่ย อาหารก็ดีนะหรือว่าความเป็นอยู่ก็ดี จะเข้าห้องน้ำจะอาบน้ำอะไรได้หมดเนี่ย อันเนี้ยถามว่าประตูเปิดอยู่เนี่ยจะออกไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะ ในการที่คนคนหนึ่งจะเห็นว่าเออโลกเนี่ยมันไม่ใช่ละ ถ้าดู พระโพธิสัตว์ท่านมาดูชาวเมืองเนี่ย เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเนี่ย อยู่ในพระราชวังมาตั้งนาน เห็นแต่เรื่องที่เป็นความสุขความสบาย เนี่ยบางทีเราไม่ต้องเห็นเยอะนะ คือขอแค่สักเรื่องหนึ่งเนี่ยในชีวิตเนี่ยแต่ว่าเออเนี่ย มันไม่น่าใช่แล้วเนี่ยโลกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยจิตมันพลิกกันได้เลย แต่ถ้า ก็ต้องคอยสังเกตนี่แหละจริงธรรมะมันก็คือเรื่องในชีวิตประจำวันเรา นะแค่ พิจารณาเขาหน่อย เจอเรื่องราวอะไรก็ตามแต่ละ เนี่ยมันไม่น่าใช่แล้วนะอยู่กันไปได้ยังไงเนี่ย ก็ จึงหาหนทาง ถ้าไม่ได้เห็นว่าของพวกนี้เป็น สภาพตามจริงเนี่ยเขามีแต่อาการของทุกข์ทั้งนั้นเนี่ยจะไม่ได้เริ่มออกมาเลย ถ้ามุ่ง มุ่งเน้นกันที่ความสบายเราจะไม่ค่อยเจอนะ จริงเรื่อง ศีลเนี่ยมันจึงเป็นพื้นฐานนะ เห็นจะได้เห็นว่าเออวิถีชีวิตเดิมๆเรา มันอาจจะสบายจนเกินไปก็ได้ ก็ลองทำดูนะให้ มันมีนะจุดเปรียบเทียบดูเนี่ย ใครยังไม่เคยรักษาศีลก็ศีลห้าไว้ให้ดูจุดเปรียบเทียบดู ว่าทำแล้วเออใจมันสบายไหม หรือไอ้ตอนที่ทำเนี่ยถ้ารู้สึกว่ามันทำยาก นี่ก็คือจะได้ย้อนไปอีกว่าเออที่มันทำยากเพราะมันไม่คุ้น แล้วอันเดิมที่เราคุ้นเนี่ยมันได้ผลที่ดีไหมหรือใจมันยังทุกข์กันอยู่ ถ้าใจยังทุกข์อยู่ก็ลองเปลี่ยนดูนะลองทำเหตุที่มันต่างดู จับไว้ก่อนเนี่ยศีลห้าศีลอุโบสถก็ดีเนี่ย จริงศีลแปดเนี่ยบางทีก็ ก็เรียกว่าเป็นพื้นฐานของการเจริญอริยมรรคนะ จะเจริญได้ดีเนี่ยก็ต้องพื้นฐานไว้พื้นฐานต้องให้ดี ก็เป็นสิ่งที่พระอริยเจ้าท่านประพฤติปฏิบัติกันเป็นปกติ อยู่อย่างนี้ก็เป็นปกตินะ นั่นคือกินน้อยก็ดีนะ นอนน้อยพูดน้อยเนี่ยคุกคีหมู่คณะ ให้มันน้อยไว้เนี่ย เรียกว่า คือคาถาหลักเลยนะในการปฏิบัติ คือเป็นหลักการปฏิบัติที่ปฏิบัติยังไงก็ไม่ผิด เนี่ยหลักพวกนี้เนี่ย ซึ่งมันก็เอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะ นะรับประทานให้น้อยไว้เติมอาหารให้มันน้อยอาหารทาง กายเนี่ยก็ส่วนหนึ่งอาหารทางใจก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ เพียรปฏิบัติให้มากไว้ คุกคีให้น้อย พูดน้อยเนี่ยมาพูดน้อยปุ๊บในจิตมันก็ไม่ฟุ้งมันจิตไม่ฟุ้งในจิตมันไม่มีที่ เรียกว่าที่จะไปหาที่พึ่งเนี่ยก็อยู่กับการปฏิบัติได้ดีขึ้น นะถึง ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องไปทำนะ ถ้าไม่ทำปุ๊บมันจะกลายเป็นทฤษฎีไป เห็นว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอะไรมาก ไม่ได้ไกลจนเออ ไม่เข้าใจและปฏิบัติไม่ได้เนี่ย ในจุดเริ่มเนี้ยจุดเริ่มต้นที่ดีทั้งนั้น กินน้อยเนี่ยทำได้ไหม อุปกรณ์ใช้อะไรบ้าง ก็ใช้แค่กายกับใจนั่นแหละ ง่ายกว่าด้วยนะไม่ต้องหาอาหารมาเพิ่มนะกินแค่มันพอประมาณก็จบเงียบ นะนอนน้อยพูดน้อยเนี่ยก็มีแค่อุปกรณ์ก็มีเท่านี้เอง แต่ที่เหลือคือลองทำดูนะ นี่ก็ถือโอกาสเนาะวันพระ ก็อาศัยศีลนี่แหละเป็นพื้นฐานในการเรียกว่าให้สมาธิเกิด สมาธิเกิดเนี่ยปัญญาก็เกิดได้ พอปัญญาเกิดก็จะเห็นคุณค่าของศีลเนี่ย ก็จะกลับมาเรียกว่ารักษาสำรวมระวังให้มันยิ่งขึ้นไป แต่จะไม่มีแล้วเออเข้ามาสู่การปฏิบัติภาวนาแล้ว ศีลละเลยไปเลยนะช่างมัน จะประพฤติปฏิบัติยังไงก็ได้กินยังไงก็ได้กินมากก็ได้ กินเรียกว่ากินให้มันเกินพอดีก็ได้เนี่ย ถ้าเข้าใจว่าสติตัวเดียวแล้วอยู่ทั้งหมดเนี่ยมีสติและมีศีล บางทีอาจจะไม่ครอบคลุมนะ องค์ของมรรคท่านยังเอาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มันนำหน้าไว้ก่อนเลยนะ นำหน้าไว้ดียังไงเนี่ยก็จะเห็นเลย ถ้ารู้ไว้ทั้งหมดแต่ว่าทำอะไรแล้วมันทุกข์เนี่ย จะระวังมาก สติจะมีพื้นฐานเนี่ยจากปัญญา จะไม่ได้มีนะมาพูดว่าเออสติตัวเดียวเนี่ยคุมหมดนะ ศีลอะไรไม่ต้องรักษาเนี่ยนี่จะเป็นเรื่องที่ ฟังไม่ขึ้นเพราะว่าสติเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากศีลที่ดีเนี่ย นะเรื่องปัญญาเนี่ยมันก็ช่วยกัน เยอะนะ เนาะนี่ก็จะได้ นะเปิดโอกาสเนาะให้ญาติโยมได้สมาทานรักษาศีลกันในวันพระ ถ้าท่านไหนเนี่ยกำลังใจพร้อม หรือยังไม่พร้อมก็ตามแต่อยากจะเริ่มเนี่ยเริ่มดีแล้วโยมเนี่ย ไม่ถ้าโยมไม่เริ่มวันนี้เนี่ยวันข้างหน้ามันก็เริ่มไม่ได้นะ นะก็ ศีลแปดนะศีลอุโบสถ นะครับถ้าใครสมาศีลมาสมาทานนะศีลอุโบสถ นะศีลข้อสามก็จะต่างกับศีลห้านะ ศีลอุโบสถนะข้อสามก็จะสมาทานไปว่าอพรัมมจริยาเนี่ย เพื่อเป็นการรักษาประพฤติพรหมจรรย์ นะศีลห้าก็จะสมาทานไปว่ากาเมสุ มิจฉาจาราหรือเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย นะถ้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดเนี่ยเพิ่มมานะศีลอุโบสถ งดเว้นในการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล นี่ก็เลยเที่ยงวันไปแล้วก็เลิกกัน หรือจะให้ มันเข้มกว่านั้นเนี่ยธุดงค์นั่นลองทำก็ได้ แต่ธุดงค์ไม่ใช่เรื่องอะไรเกินวิสัยนะ ฝึกจิตให้มันเข้มขึ้น นะฝึกไว้เนี่ยบางที มื้อเดียวพอ อาสนะเดียวลุกแล้วก็เลิกกันเนี่ยเนี่ยก็ใช้ได้นะเรียกว่า มันทำให้จิตมีกำลังเนี่ยจิตจะไม่อ่อนปวกเปียกเนี่ยคือ เออทีเดียวจบเลิก แล้วพอจิตเข้มแข็งกับเรื่องอะไรเนี่ยของพวกนี้เนี่ย ความหิวจะไม่ได้มีคุณค่าทางใจมาก หิวก็ให้มันหิวไปเนี่ย เนี่ยคือของพวกนี้เกิดได้นะเกิดได้จากการปฏิบัติ นะข้อเจ็ดนะก็งดดูการละเล่น การประดับตกแต่งที่มันจะเป็นภัยนะต่อกุศลธรรม คือปล่อยให้มันเกิดความเพลินในกุศลมันตั้งได้ยาก ในของวันนี้ต้อง ศึกษาศึกษาไปลงมือปฏิบัติแล้วเห็นผลดู ว่าผลมันเป็นยังไงเนี่ย ในข้อที่แปดก็ เว้นนะจากที่นอน อันสูงใหญ่เนี่ยนอนสบายเกิน เนี่ยคือนอนสบายเป็นยังไงมันทำให้ เปื้อนแบการนอนนะไม่ได้ปรารภความเพียรมาก นี่ก็อาศัยเนี่ยศีลเป็นเครื่องที่ยกระดับจิตใจไว้ อะไรที่ยังไม่รู้ยังไม่เคยลองก็ลองทำดู นี่คือประพฤติปฏิบัติในศีลเนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดหรอก นะ